สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ กับแอดมินโรสนะ วันนี้แอดมินโรสก็อ่าพามาชมรถอีกหนึ่งคันนะคะ ซึ่งเป็นรถเก๋งแบรนด์หลักขนาดใหญ่นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้าเป็นรถ Honda Civic นะคะ คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะ ราคาอยู่ที่ สี่แสน เออเอาใหม่ เจ็ดแสน ต้นๆค่ะ <laughs> สี่แสน นี่คือลูกค้าคงจะรีบวิ่งเข้ามาเลยใช่ไหมคะ โอเค ขออภัยด้วย อ่ะคันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน นิดๆนะคะ ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ะผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ตัวนี้สอบถามกันได้นะคะ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ อ่ะคันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวนะคะ ลูกค้ารับประกันคุณภาพเลยนะคะ ไม่เคยชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ตามสภาพนี้เลยนะคะ สีก็เป็นสีเดิมนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำนะคันนี้ไม่ได้ทำสีนะคะ ลูกค้า แต่ว่าอาจจะมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยก็ตามอายุการใช้งานนะคะ แต่เกิดอุบัติเหตุหนักๆไม่ได้มีชัวร์อันนี้รับประกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าตัวรถนะคะ ในส่วนด้านหน้าตัวรถนะ อย่างที่เห็นนะคะ ไฟตาคู่หน้านะคะเขาจะเป็นแบบ อ่าโปรเจคเตอร์นะคะ ร่วมกับ แอล อี ดี นะคะ คันนี้ก็ส่องสว่างกันเลยทีเดียวนะคะ ขับรถเวลากลางคืนนี้ไม่ต้องห่วงในความสว่างเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถด้วย ตัวนี้นะคะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำได้สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ มีตาสัญลักษณ์บ่งบอกอยู่ตรงกลางนะคะ ว่าเป็น Honda นะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง ด้านล่างนะคะ ลูกค้าเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ทางด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังนะคะ ก็เพิ่มความดุให้กับตัวรถเพิ่มไปอีกนะคะ แล้วก็ในตัวไฟตัดหมอกตัวนี้ก็ส่องสว่างปกติเช่นกันนะคะ อ่ะป้ายทะเบียนตัวนี้นะคะ เห็นเป็นกรุงเทพมหานครไม่ต้องห่วงนะคะ ลูกค้าเราจะโอนให้เป็นสกลนครนะคะ โอนฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ภาษีพรบโอน ตัวนี้เรามีให้นะคะ ลูกค้าไม่ได้จ่ายเพิ่มนะคะ ในส่วนนี้อ่ะเดี๋ยวขยับมาด้านข้างกันต่อ ในตัวด้านข้างตัวรถนะคะ ด้านล่างเลยนะคะ เริ่มจากที่ล้อนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กแม็กเดิมแม็กแท้จากโรงงานเลยนะคะ ก็เป็นแม็กตรงรุ่นของ Civic เลยนะคะ คันนี้สวยๆกันไปเลยนะคะ จะเป็นสีอ่า โครเมียมสลับกับสีดำนะคะ แบบนี้เลยนะ ขยับขึ้นมาด้านบนนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างนะคะ ออกแบบดีไซน์มาได้มีความยาวเรียวนะคะ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วก็มีตัว ไฟเลี้ยวติดอยู่ที่ปลายกระจกนะคะคันนี้ ทั้งสองฝั่งนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะ เล็กๆ สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะมีที่ ติดกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มนะคะ ในตัวที่จะเปิดประตูนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ และตรงนี้ก็จะมีปุ่ม Smart Keyless ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสเกิร์ตนะคะ ลูกค้าอย่างที่บอกนะคะ ก็จะมีสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะคะ เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนะคะทำให้รถดูต่ำลงไปอีกนะคะ ก็มีความสปอร์ตไปอีกนิดนึงนะคะ อ่ะตรงนี้ก็จะมีสีโครเมียมตัดให้นะคะ นิดหน่อยนะ โอเค มาดูด้านหลัง ด้านหลังนะคะ อย่างที่เห็นด้านบนตัวนี้นะคะ ก็เพิ่มความหล่อด้วยสปอยเลอร์ให้นะคะ เล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ สปอยเลอร์ตัวนี้ก็ อ่าเขาออกแบบดีไซน์มาเพื่อใส่ให้กับตัวรถดูความสปอร์ตนะคะ ดูเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ และในตัวสปอยเลอร์ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะคะ ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ส่องสว่างปกตินะคะ อ่าแล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะ จะออกแบบมาเป็นตัว C นะอ่า ออกแบบมาเป็นตัว C ทั้งซ้ายและขวานะคะ ตรงนี้ ก็ใช้งานได้ปกติส่องสว่างปกติเช่นกันนะคะ เพิ่มเติมคือคันนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ กล้องมองหลังก็ใช้งานได้ปกติค่ะลูกค้า มาเดี๋ยวไปดู ด้านห้องเก็บของด้านหลัง อ่าโอเค ห้องเก็บของด้านหลังนะคะ ลูกค้าโอ้โห กว้างมากเลยค่ะ คนสามารถเข้าไปนอนได้เลยนะคะนี่ อ่าสามารถบรรจุของได้เยอะพอสมควรนะคะ เพราะกว้างมาก ในตัวด้านบนนะคะ จะมีไฟส่องสว่างให้นะคะ ในห้องเก็บของด้านหลังนะ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้อ่าจะมี ชุดเปลี่ยนถ่ายล้ออะไหล่นะคะ แล้วก็ล้ออะไหล่ให้ครบนะคะ ชุดแม่แรงครบนะ มา โอเค ภายนอกเป็นยังไงกันบ้างคะ สวยงามไหมชอบไหมนะคะ ก็ตรงนี้ลูกค้าก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปเพิ่มเติมกันที่ภายในตัวรถนะคะ ว่าจะมีลูกเล่นอะไรบ้างนะคะไป ค่ะ หลังจากที่ดูภายนอกตัวรถกันแล้วนะคะ ก็มาดูภายในตัวรถกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้าคอนโซลด้านหน้ากันเลยนะคะ อ่ะ คันนี้นะคะอย่างที่แจ้งเบื้องต้นนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนนิดๆนะคะ ลูกค้าก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะอ่ะคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าด้านบนก็มีความกว้างพอสมควรนะคะ ใครมีตุ๊กตาหรือพระอะไรก็สามารถมาวางได้นะคะ ตรงนี้อ่ะกว้างอยู่ แล้วก็อ่าอ่ะตรงกลางตรงนี้นะคะ ด้านบนเลยนะคะ จะเป็น แอร์นะคะ ตัวนี้ แอร์ก็ออกแบบดีไซน์มาได้สวยค่ะ ลูกค้าไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะ เป็นช่องแอร์คู่นะคะ ซ้ายขวาตรงนี้สามารถปรับระดับได้นะคะ อยากให้แอร์ลงส่วนไหนของร่างกายก็ปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ จะขึ้นจะลงจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้หมดนะคะ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะคะ ลูกค้าใช้งานได้ปกตินะคะ โอเค แล้วก็ขยับลงมาตรงนี้หน้าจอสัมผัสตัวนี้นะคะ ก็มีขนาดประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ ลูกค้าโหมดต่างๆนะคะ กดใช้งานได้ปกตินะ ตามนี้เลยนะคะ ไม่มีสะดุดนะ อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด เดี๋ยว อ่ะ แอดมินกดให้ดู อ่ะ ก็จะมีโหมดต่างๆให้เลือกนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นโหมด อ่า โทรศัพท์นะคะ รับสายหรืออะไรจากที่ตรงนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ อ่า ตามนี้นะคะ มีของเราด้วย <laughs> โอเค ขยับมาด้านล่างนะคะ ก็จะมี อ่า ตัวปรับแอร์นะคะ แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ลูกค้า อ่า เป็นแอร์ออโต้นะ ลูกค้าก็สามารถกดออโต้แล้วก็ อ่า เลือก ให้มันปรับอุณหภูมิเองได้เลยนะคะ หรือลูกค้าจะปรับแบบธรรมดาก็ได้นะคะ ไม่เลือกโหมดออโต้ก็ได้นะ ก็ปรับได้จากตรงนี้เลยนะคะ มีปุ่มไล่ฝ้าให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตัวรับอากาศจากภายนอกภายในก็สามารถกดจากตรงนี้ได้นะคะ อ่า โหมดทุกโหมด ปุ่มทุกปุ่มนะคะ ใช้งานได้ปกตินะ นี่ไฟด้านบนนะคะ ก็ส่องสว่างปกติ ตรงที่บังแดดตรงนี้ก็มีกระจกให้นะคะ ด้านฝั่งคนขับนะ และด้านข้างคนขับก็มีให้นะคะ อ่า คอนโซลตรงกลางนะคะ ตรงนี้ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ ออโต้นะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้สี่ระดับนะคะ ซึ่งอ่าก็สามารถใช้งานได้ปกติแอร์เอ่อเกียร์ของเราไม่ได้มีปัญหานะคะ ลูกค้า ตรงนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีปุ่ม Eco Car ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถกดเลือกมุมเลือกโหมดประหยัดน้ำมันได้นะคะ นี่โหมดก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานนะ และคันนี้เบรกนะคะ เป็นเบรก แบบ ทันสมัยขึ้นมาเยอะเลยนะคะ อ่า เป็นเบรกมือที่ใช้มือดึงนะคะ ใช้นิ้วดึง อ่า แค่กดลงนะคะ ลูกค้า ให้ลูกค้าเหยียบเบรกก่อนนะคะ กดลง กดขึ้น เป็นรุ่นที่ออกแบบมาได้ทันสมัยกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ไม่ต้องไปใช้เท้าหรือใช้มือดึงนะคะ ใช้แค่นิ้วดึงขึ้นลงแค่นั้นนะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ จะมีช่องเก็บแก้วน้ำให้นะคะหนึ่งช่องแล้วก็ที่เก็บของให้นะคะ อ่ะ ตรงนี้จะมีที่เสียบ ยู เอส บี ซ่อนให้นะคะหนึ่งช่องนะ ตรงนี้ นี่ ตามนี้เลยนะคะ จะมีฝาปิดให้นะ โอเคค่ะ ตัวนี้สามารถเลื่อนได้นะ อ่า ตรงที่พักแขนเลื่อนได้นะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ ตรงนี้พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าโหมดต่างๆ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ สามารถกด ที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ หรือจะใช้โหมดสั่งการด้วยเสียงได้นะคะ ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัว คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้าอ้าวอย่างที่เห็นนะคะ ไมล์แท้นะคะ ลูกค้านี่ตามนี้เลยนะคะ ใช้งานไปแค่นี้เองนะ ใช้งานไปแค่ สี่หมื่น กว่าโลนะคะ ลูกค้า ตามนี้นะ คือเราไม่ได้กอนะคะ รถของเราทุกคันนะ อ่ะแล้วก็ มาดูในส่วนของเบาะ อ่ะในตัวของเบาะรถนะคะ ลูกค้าทั้งซ้ายและขวาและด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจนะคะ ลูกค้าในตัวของเบาะด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบปรับระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าปรับเบาะแบบไฟฟ้านะอ่าตัวนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ตัวนี้พนักพิงนะคะ กดด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ สามารถบรรจุได้ประมาณสามคนนะคะ ถึงสี่คนกันเลยทีเดียวนะคะ ก็มีขนาดใหญ่นะคะ เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ หรือลูกค้านั่งสองคนอยากจะดึงลงมาเป็นที่พักแขนก็ดึงลงมาได้นะคะ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยนะ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ โอเค ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ รถเก๋งขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็ขอแนะนำกันเลยนะคะ มีลูกค้าชอบสอบถามกันเข้ามาเยอะกันอพอสมควรนะคะ รถ Civic มีไหม Civic เอฟ ดี มีไหม ตรงนี้สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เราก็มีทีมเซลล์และทีมแอดมินคอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าที่ทำอาชีพอะไรประกอบอาชีพอะไรตัวนี้ใช้เอกสารอะไรบ้าง ตัวนี้ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ รถของเราทุกคันนะคะ ลูกค้าคัดเกรดพรีเมียมมากันเลยทีเดียวนะคะ เราไม่ได้ย้อมแมวขายนะคะ ลูกค้าไม่ได้เอารถที่เกิดอุบัติเหตุหนักมาซ่อม เพื่อที่จะมาขายให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ การันตีได้นะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ให้คิดถึงเรานะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ รถของเราทุกคันไม่แท้ไม่มีกอ แล้วก็ตัวนี้ก็จะฝากบอกเอ่อลูกค้าทุกคนนะคะว่า ถ้าลูกค้าสนใจที่อยากจองรถนะคะ สามารถโอนจองเข้ามาได้ที่บัญชีบริษัทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าหรือลูกค้าจะสะดวกเข้ามาที่บริษัทเพื่อจะจองเป็นเงินสดก็ได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าโอนโอนไปบัญชีอื่นที่ไม่ใช่บัญชีบริษัทเราไม่รับผิดชอบนะคะ ตรงนี้ฝากกันไว้ด้วยนะอ่าฝากดูกันด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวรอพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับรถคันถัดไปนะ เดี๋ยวแอดมินจะหารถมานำเสนอให้เรื่อยๆนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย